สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนพริกยายป้อง ไปเบิ่งยายป้องเก็บพริก แล้วปลูกไว้ แล้วมาเก็บพริก ไปตากว่าซั่น
พริกธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาเด้อเนี่ยเป็นหมากดกดก
เจ้
บ่ได้
จะปลูก จะปลูกวันใด
มันพูด
ปลูกวันพุธวันพุธ
อืม
กินหมากแต่
เป็นหมากบ่ได้ฉีดยาปลอดสารพิษ
โอ้เธอ
โอ้ยแต่สิฉีดได้ยังปลูกกินเนาะกินก็บ่ไหวมันได้เป็นหยังพุ่นน่ะ
เก็บไปรอบนึงแล้วมันติเมื่อวานนี่เก็บไปรอบนึงแล้ว
สิไปตากแดด
อันนี้สิเก็บไปตากแดดแต่
มันหลาย
อืม
มันหลาย
มันหลาย
เก็บไปตากแดด
พริก
บ่ต้องไปซื้อกินมันเป็นสารพิษ
อืม
ปลูกเอาก็ได้
งามมันคืองะแม่มันหนักติ
มันหนักมาก
แม่นบ่มันแม่นหนักใบติ
อันนี้เนี่ยมันหักกับอ้อเอเอาทิมมาเนี่ย
ไหน
เอาทิมมาเนี่ย
สิแม่มันหักเหรอ อืม
มันงาหัก
อืม มันดก ดกหมากหรือดกใบ
ยกมากันแล้วพุทธอ่ะ
เด้
อืม
<laughs>
โอ้
เอ
ย
อหมากดก
ว่าสิเก็บเอาแต่หมากสุกไหมจังไดว่างาหัก
อืม
มันดกคักปลูกวันพุธอ่ะ
เด้
อืมพุธอ่ะ
ปลูกวันพุธปลูกวันอื่นว่าเป็นหมากเด้
บ่วันพฤหัสก็ได้
แม่นบ่
ปลูกวันจันทร์แห้งบ่เป็นหมากคัก
เด้ เจ้าลองมาเบิดแล้วบ่
มองหมดแล้ว
เอาเถอะ
คนเกิดวันจันทร์เกิดวันละคารปลูกอีหยังบ่ได้กินเลย
อืม บ่
บ่เป็นหมาก
ต้องไปให้คนเกิดวันพุธปลูก
แล้ว
อ๋อคือเจ้าเนี่ยคือเจ้าไปปลูกให้ยายกองมีนั่นแต่
แม่นแล้ว
ปลูกบักนาวให้ยายกองมีเป็นหมากจนว่า
อืมปลูกให้อียงเด้เมียออต่อวิทย์
อ๋อ หน้ายง
อืม
ดกจนว่าติ
บักนาวเขาได้กินอยู่วะคือได้บุญวะ
อืม สวนพริกยายป้อง
สวนพริกไปพายไปพูดอ่ะ บักผักอีตู้พูดอ่ะ
นี่ดิ นี่นี่ยังดกอีกกระดก อืม ดกสวนบักพริก นี่ไม่ใช่บักพริก
เกินพอว่าเก็บซอยกูเด้
โอ้ยเราเห็ดทานเราอยู่
นางเก็บซอยแม่แน่เก็บบ่ไหวเด้บักพริกสุก
นี่ สวนผักอีตู อีตูก็เต็ม
อีแม่เราเก็บบักพริก บอกไว้ก่อนนะ
อืม
โอ้ยนางเก็บเก็บไปบ่มไว้ถ้ามันสุก
เอาเก็บให้มือวานนี่เด้บักหลายหนึ่งสองถุง ไม่เห็นติ
เห็นอยู่บัดนี้เสียไปเสียไปตากแดดบัดนี้
อืม ว่าเก็บจังไดเก็บจนว่า
ตากไว้ถ้ากินก็แบบ
อืม อันนี้ไปตากติบัดเนี่ย
อืม
เก็บโลดได้มาบ้านละเก็บโลดได้ไปบ้านย่อดีกว่า
ไม่ไปวะเนี่ย ไปไม่เดี๋ยวน้อง
อายุทานเก็บพริก
มาเก็บซะนะมันไม่ไปอ่ะ
อืม
มันข้านก็ไปหาบักหำ คันอยู่ก็เก็บบักพริกซอยกัน เอาเรียกเอา
มันยังต้องมีขอแม่นด้วย
บ่แม่นตัวมันอยู่ซื่อเนาะ
ว้ามาอยู่ซึ่งในแท้หญ้ารอบบ้านจนว่าเอวเด้งเบิดเอวเด้งเดี้ยงเบิดนี่ เฮ้ยยายป้อง
เก็บพริก
เก็บโลดบ่หลายดอกนี่
ปาด
สวนหนึ่งนี่ นี่ งาลิ
มันรอบหน้าบ่มีเด้เป็นชุดเด้นี่
อืม
เป็นชุดโดนเติมมันยังเป็นดอกอีกเนี่ย
นี่แบบพริกนะจ้า นี่ผู้ใดมักสวนพริกมักวิธีการปลูกพริกยายป้องกะ ลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อ ปลูกพริกวันพุธ คันคนปลูกวันคันคนเกิดวันพุธปลูกปลูกแห้ง
บ่ได้กินดอกว่าคนเกิดวันจันทร์น่ะปลูกหยังบ่เป็นหมาก
ดิถ้าคนเกิดวันพุธ ปลูกได้กินหมากแต่
อืม
แล้วก็ ถ้าปลูกวันพุธก็ได้กินหมาก
กินหมาก
วันอื่นก็ หมากใบอาจสิดกติแม่
ได้เลย
อืม
ได้กินแล้ว
อ๋อ ลองวิธียายป้องเบิ่งเด้อ ปลูกพริกวันพุธหมากดก แต่ว่าก็เห็นเราปลูกหยังกับหมากดกได้ล่ะ นี่ เห็นบ่ มีข่าตะไคร้ นี่ แล้ว
คนว่าจังซี่แม่นอยู่เดิเอ๋
พี่ เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยซื้อกินดีกว่า
อืม
ซื้อกินมันมีสารพิษ
ซื้อกินมีสารพิษ
อืมเฮาปลูกกินนี่เฮาบ่ได้ฉีดยามันมากดกอีกบ่น่ะว่ามึงนำหยังเฮ็ดดีเอ้ย
อืม อืม
คันเฮามีเนื้อที่ปลูกเฮาบ่ต้องไปซื้อ
อืมแม่นอยู่
ปลูกกินเฮาบ่ได้ฉีดยานี่
อืม
บ่ได้ฉีดอีหลีบ่ได้ตั๋ว
อืม โอเคนะจ้า ถ้าผู้ใดก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้าขอบคุณจ้า